สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kru JOJO Talk Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Kru JoJo จะมาสอนการสร้างห้องประชุมนะครับหรือว่าห้องเรียนออนไลน์นะครับโดยใช้ Google Calendar เป็นตัววางแผนหรือว่าจัดการการสร้างห้องนะครับทำอย่างไรนะครับไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่หน้าของ google dot com นะครับเมื่อท่าน sign in ลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีหน้าของท่านปรากฏนะครับทีนี้เราจะเข้าไปที่ Google Calendar ก่อนนะครับหรือว่า Google ปฏิทินนั่นเองนะครับให้เราไปที่ Google Apps นะครับที่จุดเก้าจุดตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปเลือกปฏิทินหรือว่า Calendar นะครับตอนนี้เราก็จะอยู่ที่หน้าของ Google Calendar แล้วนะครับในกรณีนี้นะครับถ้าคุณครูมีตารางสอนอยู่ในมือแล้วเนี่ยนะครับคุณครูสามารถจัดการนะครับวางแผนลงในปฏิทินนี้ได้เลยนะครับ Kru JoJo จะลองตัวอย่างสักนิดหน่อยพอนะครับเอานะฮะทีนี้สมมุติว่าวันจันทร์ที่เจ็ดนะครับเดือนมิยอนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะฮะมีคาบสอนนะครับเราจะสร้างนะครับพูดง่ายๆเนี่ยเราใช้ Calendar เนี่ยเป็นตัวจัดการนะวางแผนชีวิตของเราเนี่ยนะครับว่าเออตอนเวลานี้เรามีสอนคาบนี้เรามีสอนคาบไหนห้องไหนอะไรยังไงเนี่ยมันจะช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนะครับเอาละครับเราก็คลิกไปที่วันที่เรามีสอนนะฮะอย่างเช่นวันที่เจ็ดคลิกเข้าไปจากนั้นนะครับก็จะมีหน้าต่างแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับอย่างแรกให้เราเพิ่มชื่อนะฮะเพิ่มชื่อนี่ก็คือเพิ่มชื่อเอาเป็นชื่อวิชาที่เราสอนแล้วกันนะครับเช่นภาษาอังกฤษเสริมนะครับม ห้าทับสาม อย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างเมื่อเราตั้งชื่อวิชาที่เราสอนห้องที่เราจะสอนแล้วนะครับชื่อห้องที่เราจะสอนแล้วนะครับเราก็มาตรงนี้ครับเพิ่มเวลาเวลาที่เราสอนอย่างเช่น แปดโมงครึ่งนะครับเราก็พิมพ์ไปเลยครับไม่จะหาในนี้ก็ได้จะเลื่อนในนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะเร็วกว่าก็พิมพ์ได้เลยก็กดที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แล้วก็ เอ เอ็ม Enter นะครับสอนเวลาห้าสิบนาทีนะครับก็จะเป็น เก้าโมง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ ใช่ไหมฮะนะฮะ เอ เอ็ม Enter นะครับนี่ใช้เวลาห้าสิบนาทีตรงนี้ตั้งเวลาเสร็จแล้วนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเพิ่มประชุมทางวิดีโอคอลนะครับทีนี้ Kru JoJo จะเสริมนิดนึงครับสำหรับของ Kru JoJo แล้วเนี่ยนะมีตัวเลือกนะครับถ้าเห็นบางท่านอาจจะไม่มีลูกศรตรงนี้นะครับของ Kru JoJo มีลูกศรนี่คือมีตัวเสริมขึ้นมานี่นะครับสามารถเลือกได้ครับว่าจะใช้ Google Meet หรือว่าจะใช้ Zoom Meeting ทีนี้ถามว่า Zoom Meeting เนี่ยมาได้ยังไงนะฮะ มันเป็นส่วนเสริมครับทุกท่านครับนะถ้าบางโรงเรียนเนี่ยใช้ Zoom นะครับในการเรียนการสอนนะครับต้องเพิ่มนะฮะโดยทุกท่านดูที่ด้านขวามือนะครับนี่นะฮะตรงนี้นะฮะบวกตรงนี้นะครับคือดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับดาวน์โหลดส่วนเสริมเราก็คลิกเข้าไปนะครับนะฮะ Microsoft Teams ก็มี Cisco WebEx ก็มีนะครับ Zoom นะครับตรงนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ว่าองค์กรใช้อะไรนะครับองค์กรใช้ Zoom ก็เพิ่มองค์กรนี้อาจจะใช้ Cisco ก็ใช้เพิ่มตรงนี้องค์กรนี้อาจจะใช้ Microsoft Teams ก็สามารถเพิ่มได้มันจะลิงก์เข้าหากันนะครับอันนี้เป็นต้นจากนั้นเราก็จะมีให้เลือกว่าจะใช้อะไรแต่ถ้าไม่มีนะครับก็จะเป็นเพิ่มแค่เมนูแค่ว่าเพิ่มการประชุมทางวิดีโอคอลนะวิดีโอนะครับ Google Meet นะครับเพราะว่าเป็นค่าเริ่มต้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นของ Google อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เราก็คลิกไปเลยครับนะสมมุติว่าอย่างโรงเรียนของ Kru JOJO เนี่ยใช้ Google Meet ในการเรียนการสอนเนี่ยก็ไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้นะครับเราก็กดเพิ่มได้เลยเพิ่มเสร็จปั๊บมันจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนกลายเป็นว่าเข้าร่วม Google Meet นะครับและจะมีโค้ดอยู่ข้างล่างนะครับโค้ดเนี่ยให้ดูข้างหลังหลัง slash นะครับ ที พี เจ โอ เอฟ เค ซี เค เอช เอ็น อันนี้คือโค้ดที่เราเอ่อให้นักเรียนไปก็ได้หรือว่าให้ทั้งทั้งหมดนี้ก็ได้นะครับ meet dot google dot com แล้วก็โค้ดของมันก็ได้นะครับจริงๆแค่นี้ก็เสร็จละเราก็กดบันทึกนะครับแล้วก็กดบันทึกได้เลยแล้วคุณครูทำอะไรต่อคุณครูก็ copy ตรงนี้นะฮะส่งให้นักเรียนก็ได้นะครับเปลี่ยนการตั้งค่าประชุมนะครับอันนี้เสริมนะครับเสริมว่ามันมีอะไรนะครับปกติคือการเข้าถึงด่วนนะเข้าถึงด่วนหมายความว่านักเรียนเฉพาะที่เป็น Google Workspace for Education นะครับก็คือเมลในองค์กรเนี่ยนะครับที่เป็นนามสกุล dot ac dot th เป็นต้นเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้าถึงได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับแต่ถ้าเราปิดปั๊บนะฮะก็มีตรงนี้ครับเขาอธิบายเลยว่าถ้าปิดใช้ผู้จัดต้องเข้าร่วมก่อนคือนักเรียนเข้าไม่ได้นะครับนักเรียนจะเข้าไม่ได้ต้องรอครูเข้าก่อนเพราะครูเป็นคนสร้างห้องนะครับมีเพียงผู้ใช้ที่ผู้จัดการประชุมเชิญเท่านั้นที่เข้าร่วมได้โดยไม่ต้องขออนุญาตนะครับถามว่าตรงนี้คืออะไรคือเราต้องเชิญนะครับเชิญนักเรียนเชิญรายชื่อที่จะให้เข้าร่วมประชุมนะครับถ้าเป็นคนนอกนอกเหนือจากนั้นนะแต่ว่าเป็นนามสกุลภายในองค์กรเดียวกันเนี่ยนะครับไม่ใช่ gmail dot com เนี่ยนะฮะนอกนั้นจะต้องเข้าต้องขออนุญาตถึงจะเข้าได้จะเด้งขึ้นมาแต่ถ้าเป็น google dot com อะไรเงี้ย gmail dot com อะไรเงี้ยอาจจะเข้าไม่ได้เลยนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นภายในจริงๆอันนี้ก็ถามว่าเชิญยังไงเหรอมาดูตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ครับทุกท่านครับนี่ฮะที่เป็นรูปคนเนี่ยนะฮะเพิ่มผู้เข้าร่วม คือถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะมีรายชื่อคนในองค์กรของเรานะครับเราก็คลิกเลือกหรือว่าเราจะพิมพ์อีเมล address เพิ่มนะฮะ อันนี้ก็แนะนำว่าสำหรับการประชุมผู้บริหารการประชุมภายในนะครับที่ exclusive ทั้งนั้นที่เป็นเฉพาะกลุ่มบุคคลเท่านั้นไม่ได้เปิดรับอะไรเนี่ยก็ควรจะ ติ๊กอันนี้ออกก็ได้นะครับแล้วก็เพิ่มชื่อเพิ่มชื่อคนที่จะให้เข้ามาร่วมประชุมได้มีแค่นี้เท่านั้นนะครับแต่ถ้าคนอื่นจะเข้าต้องขออนุญาตนะ ต้องเป็นนามสกุลภายในองค์กรเดียวกันนะถึงจะถึงจะขออนุญาตได้ไม่งั้นก็เข้าไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ในกรณีที่เราปิดใช้นะครับต่อมานะผู้ใช้ต้องระบุชื่อเพื่อเข้าร่วมประชุมก็คือต้องมีชื่อต้องระบุชื่อต้องมี Account ถึงจะเข้าร่วมประชุมได้ถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้ มีเพียงผู้จัดเท่านั้นที่โทรออกจากกลุ่มประชุมได้อันนี้ถ้าเป็นภาษาอังกฤษน่าจะหมายถึงออกจากห้องประชุมอ่ะปิดห้องประชุมอ่ะนะฮะคือคนอื่นปิดไม่ได้หรืออะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ไม่รู้ภาษาอังกฤษเขาเขียนว่าไงแต่นี่แปลเป็นไทยก็แปลกๆนิดนึงนะฮะโอเคครับเอ่อก็ ถ้าเป็นการเรียนการสอนก็แนะนำว่า ไม่ต้องไปติ๊กออกหรอกนะฮะ เราก็เราก็ยกเลิกก็ได้ครับเพราะเป็นนี่เป็นขั้นตั้งตั้งค่าพื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ถ้า ใครจะต้องการความเป็นส่วนตัวเป็นความลับมากขึ้นก็ติ๊กออกแล้วก็บันทึกนะครับแต่ว่า Kru JOJO เป็นเรื่องของการเรียนการสอนเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ยกเลิกก็พูดให้ฟังเฉยๆ อันต่อมาดูรายละเอียดการประชุมนะฮะรหัสการประชุมอันนี้เหมือนจะแก้ไขได้นะแต่ Kru JOJO ลองทำแล้วมันแก้ไม่ได้นะครับมันไม่ให้แก้เลยนะฮะก็ก็ทิ้งไว้เพราะว่ารหัสพวกนี้มันยังไงก็ไม่ซ้ำอยู่แล้วนะครับ นะฮะ จากนั้นเสร็จปั๊บก็บันทึกครับทีนี้เสริมอีกนิดนึงครับทุกท่านครับสำหรับตรงนี้นะฮะชื่อปฏิทินนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสร้างปฏิทินเป็นหมวดหมู่เป็นการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ลองดูครับเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะฮะอย่าง เราก็จะเลือกได้ว่าเป็นกลุ่มอะไรอะไรเนี่ยอย่าง Kru JOJo เนี่ยมีตัดมีปฏิทินที่สร้างขึ้นเพื่อเกี่ยวกับการสอนเท่านั้นเนี่ยนะฮะเพื่อจัดหมวดหมู่อย่างนี้ก็ได้ครับหรือถ้ามันอยู่ใน Google Classroom ก็ซ้ำดีเลยนะฮะ นะก็ยิ่ง Google Classroom นี่ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะฮะเพราะมันเป็นตามห้องตามห้องนะครับแต่ว่าก็สุดแล้วแต่การจัดการนะครับอันนี้ก็ เป็นเทคนิคเสริมเฉยๆนะครับอ่าเมื่อ เมื่อเช็คอีกทีนะครับอันนี้สรุปนะครับสรุปนะเวลาที่เราเข้ามาใน Google Classroom เมื่อคลิกแล้วนะครับหนึ่งสร้างชื่อวิชาห้องที่เราจะสอนจากนั้นเซตเวลานะครับที่เราสอนนะครับแล้วจากนั้นก็คลิกนะครับเพื่อเพิ่ม Google Meet เข้าไปนะฮะให้มีลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่าพร้อมใช้ได้ละแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะครับ สามอย่างนี้พื้นฐานนะครับ เรามาลองดูครับสร้างอีกห้องหนึ่งนะฮะ ก็ ภาษาอังกฤษ นะเสริมเหมือนกันนะครับม ห้าทับเจ็ดอย่างนี้นะครับ เพิ่มเวลานะสอนคาบต่อไปก็ จาก เก้าศูนย์เก้าสี่ศูนย์ เอ เอ็ม นะครับ นะฮะเป็น สิบโมงศูนย์สิบ สิบ ไม่ใช่ศูนย์สิบ สิบนะครับ สามสิบ เอ เอ็ม เนี่ยนะฮะ แล้วก็เพิ่มที่การประชุมทางวิดีโอคอลนะครับ บันทึกอันนี้ที่มันเป็นสองสีเพราะว่าอันนี้คุณ Kru JOJO ไม่ได้ปรับ ให้มันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันนะครับถ้าปรับหมวดหมู่เดียวกันเนี่ย ก็เป็น Calendar ของ Teaching นะฮะบันทึกนะครับก็เป็นสีเดียวกันละนะครับ อย่างเงี้ยฮะแล้วคุณครูก็วางแผนตลอดทั้งวันทั้งสัปดาห์นะครับถ้าใครขยันก็ทำทั้งเดือนไปเลย ก็จบครับอันนี้เราสร้างได้ละทีนี้เวลาเราจะใช้สอนนะครับ เราจะเริ่มสอนเนี่ยเราก็เข้ามาที่ Google Calendar แบบนี้นะครับแล้วเราก็คลิกนะครับไปที่ วิชาที่เราจะสอนเวลาที่เราจะสอนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เพียงแค่เข้าร่วมครับอันนี้ Copy วางให้นักเรียนก็ได้นะครับก่อนหน้าสักสิบนาทีหรือถ้าใครจะวางแผนล่วงหน้าก็สุดแล้วแต่มัน Copy ได้หมดอันนี้ก็ Copy เหมือนกันจะเห็นว่าเวลาเก้าโมง แปดโมงครึ่งเนี่ยรหัสอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมฮะ อันนี้ก็รหัสอีกอย่างหนึ่งไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับนะฮะ เราก็ จะสอนปุ๊บเราก็แค่เข้าร่วม นี่ปิดกล้องก่อนนะครับ นะฮะ ปั๊บ นะครับ เราก็คลิกเข้าร่วมเลยนะครับเข้าร่วมเลย นี่ครับเข้าสู่ Google Meet แล้วนะครับ เราก็สอนได้นะครับเริ่มสอนเริ่มอะไรได้เลยนะฮะหรือใครจะอัดวิดีโอก็คลิกมาที่จุดสามจุดตรงนี้บันทึกการประชุมหรือจะคลิกตรงสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วก็กำลังบันทึกก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้ต้องเน้นย้ำนะครับว่า ต้องให้แอดมินของโรงเรียนเนี่ยเปิดนะฮะถึงจะสามารถบันทึกได้นะครับต้องไปขอทางแอดมินโรงเรียนนะครับเปิดให้ครูสามารถบันทึกในการสอนผ่าน Google Meet ได้นะนี่อันนี้เมนูนี้ถึงจะขึ้นนะครับถ้าเป็น Google Account ธรรมดา จีเมล ดอท คอม เนี่ยอันนี้จะไม่ขึ้นครับนะฮะจะมีเฉพาะ Google Workspace นะครับ ไม่ว่าจะเป็น for education หรือว่า for business เนี่ยมีนะครับฉะนั้นแต่ว่า for education เนี่ย ช่วงก่อนเนี่ยไม่ขึ้นนะครับก็ต้องไปให้แอดมินโรงเรียนเนี่ยเซตตั้งค่าว่าให้มีการบันทึกได้เมนูนี้ถึงจะขึ้นมานะครับโอเคครับก็สอนเสร็จก็ปิดนะครับ ออกจากการโทรนี่คือเราออกคนเดียวนะฮะสมมติว่ามีนักเรียนหลายคนเนี่ยนะครับเราออกคนเดียวนักเรียนก็ยังอยู่นะพูดคุยต่างๆนานาที่นี่ปัญหาก็คือว่าแล้ววิดีโอมันจะไปไหนนั่นแหละนะฮะทีนี้ง่ายที่สุดคือจบการโทรครับคือวางสายทั้งหมดครับใครที่อยู่ก็ออกหมดเลยพร้อมกันเหมือนเรา เหมือนเราวางสายแล้วทุกคนก็หลุดไปหมดเลยนะฮะก็จบการโทรไป นะครับ อันนี้ก็นะฮะ โอเค นี่มันอยู่ที่หน้าจอของ Google Meet เราไปที่ Calendar อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็วิชาต่อไปก็คลิกแล้วก็เข้าร่วมนะครับ ดังนั้นมันจะจัดการหมวดหมู่ให้เราพร้อมนะฮะ ฉะนั้น ไม่มีการที่จะไปชนกันหรือว่าซ้ำอะไรกันแน่นอน จะเป็นการที่ ทุกอย่างมีรหัสไม่เหมือนกันนะครับ มันเป็นเป็นหมวดหมู่ของมัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับครูผู้สอน ความคิดเห็นของ Kru JOJO นะครับ ก็คือว่าการทำแบบนี้เนี่ย คุณครูจะต้องมีตารางสอนนะครับ แล้วก็การทำแบบนี้คือการวางแผน การจัดการเวลา การจัดการชีวิตของเรานะครับ นะฮะ ตรงนี้นะครับ การสร้างห้อง Google Meet เนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะฮะ อันนี้คือหนึ่งในวิธีนะครับในการจัดการ อีกวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านั้นก็เป็นเรื่องของผ่าน Google Classroom นะครับ Google Classroom ก็ทำได้ แต่ว่าเหมือนจะมีปัญหาคือว่า Google Classroom ถ้าอัดวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย วิดีโอมันจะไปอยู่ที่นักเรียนนะครับ มันจะอยู่ที่นักเรียนคนสุดท้ายหรืออะไรเงี้ยที่จำไม่ผิดนะครับ แต่ถ้าแบบนี้มันจะอยู่ที่เราเลยเพราะเราเป็นคนสร้างนะฮะ เราเป็นคนสร้าง เราเป็นคนสร้างมันขึ้นมา เราเป็นเจ้าของห้องนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเป็นการประชุมผู้บริหารเนี่ยแนะนำว่าก็ควรจะเพิ่มนะเชิญแขกนะเชิญก็เชิญตรงที่ที่ตรงที่บอกว่าเพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่มผู้เข้าร่วมตรงนี้ ถ้าคลิกปุ๊บมันจะมีรายชื่อคนอื่นขึ้นนะครับ Kru JOJO ขอหลีกเลี่ยงที่จะไม่คลิกแล้วก็ไม่เปิดเผยข้อมูลของคนอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นความเพื่อความเป็นส่วนตัวสำหรับห้องนะฮะ อันนี้ เป็นระบบของโรงเรียนครับ อันนี้ต้องต้องให้แอดมินโรงเรียนเขาเป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ มีห้องเป็นต่างๆนานานะฮะ อันนี้ก็เป็นเป็นแล้วแต่องค์กรเขาจะมีหรือไม่นะครับ อันนี้ก็พูดถึงผู้เข้าร่วมห้องนะครับ ก็ เพิ่มก็หมายความว่าสมมุติว่าเราจะประชุมเฉพาะหัวหน้าหมวดนะสมมติเป็นคุณครูนะฮะหัวหน้าหมวดก็ คลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์อีเมล address ของหัวหน้าหมวดแต่ละคน แล้วก็พอเราส่งไปปั๊บเนี่ยระบบก็จะส่งอีเมลไปหาครูผู้สอนท่านนั้นว่าเออเราจะมีการนัดประชุมวันนี้นะ เขาจะได้รู้ตัวแล้ว แล้วเขาก็จะรู้ว่าโอเคเรามีประชุมวันนี้อะไรเงี้ยนะฮะ ก็เป็นระบบที่ดีนะครับ อันนี้ก็เน้นในเรื่องของการสอนมากกว่านะตอนหน้าคลิปนี้นะครับ จบครับทุกท่านครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูผู้สอนหรือว่าจะเป็นในองค์กรนะครับที่ใช้ Google Workspace นะครับในการทำงาน ก็สามารถจัดการได้ด้วยตรงนี้สำหรับครูผู้สอนนั้น มีหลายทางเลือกมากครับ อันนี้ก็ได้นะครับ หรืออีกทางหนึ่งก็ ทำใน Google Classroom ก็ได้นะครับ ซึ่ง Kru JOJO ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ มีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรือว่าจะ inbox เข้ามาในเพจของ Kru JOJO Talk ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือแก้ไขข้อกระจ่าง หรือใครมีเทคนิคที่ดีกว่า หรือมีอะไรที่คำแนะนำต่างๆ ก็สามารถเพิ่มได้ในคอมเมนต์ของ Kru JOJo ใน YouTube นี้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบก็ กดถูกใจนะครับ อย่าลืม subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Kru JOJO ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ